ฮายสวัสดีค่ะ ก่อนที่จะดูคลิป แวนก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด love love เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวนที่ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆของแวนนะคะ
กระแตบ
เป็นคือซ้อน
มันเป็นกระแตบอันติดเออคือซ้อนละแต่วันกับแผ่นใหญ่มันบ่แม่นอันน้อยๆตอกปอกแตกแปกคือซ้อเขา
อืม
แผ่นม้วนๆอัน
โอ้ย
หกแผ่นนั่นน่ะอยู่หั่น
มาอุกมาอันได้ตัดทำไม
จักสิอุกอ่างอีหยัง
เอา เปลี่ยนไปหาเนี่ยมาเปลี่ยน อยากกินน่ะ เอามันสิพูดเหรอ อีร้านเสื้อให้ก็สิบ่เว้าอยู่สามปีพุ่น
เออให้เราเว้าโลด
ก็จังว่า
บอกเรื่องหนึ่งบ่จบจักเที่ยเด้อเรา
แต่ลูกชายให้เงินพันหนึ่งยังบอกว่าบวชว่าเปลี่ยนเงินพัน
ก็สร้างเรา อืม อันนี้ฟังยามใดก็ได้โม้ท้องเอ้ยก็ได้เป็นน้อยๆงามแท้โอ้ยอีพ่อวันซื้อให้ว่า
ยายกู
อืม เขาพุ่นตั้งมือเฮียนอีติ๋วว่าแม่กดเอาให้ข่อยหลายๆนั่น
กินได้ยังกันจ้ากินได้ยังเด้
ก็ตามว่าไปนี่ที่มีผู้กินน้ำหลวงหลายแท้ข่อยตั้งสอง
อ
บ่ได้ท่วงหยังได้ท่วงท้อง
ถุงบอกว่างอกจนนั้นดองซื้อมาให้ก็ยังว่าบอกดองซื้อมาให้สิเอาแบบอยู่เฮียนเพิ่นมันค่อยถูตีนแตกน้ำได้ว่าซั่นบอกพงไปซื้อวันบ่มีมันบ่มีว่าซั่นมันได้เอาแบบนี้มาให้กันลื่นตาซ้าย
เออ อันแล้ว ที่ว่าได้มาสั่นเด้อมา
สั่งบักพงซื้อให้เห็นเด้กันน้ำไปตลาดน่ะซื้อมาให้เด้อพงอันคืออยู่ในห้องน้ำน่ะที่ได้ถูตีนแตกน้ำว่าซั่น ไปมันบ่มีแบบนั้นน่ะเขาเซาเฮ็ดมาไว้แล้วว่าซั่นบ่เห็นว่าซั่นมันว่า
ยับไปซื้อตู้เย็น ไปไว้มาไว้ว่าซั่น
เท่าใด ซื้อสองประซื้อสองประตูบ่
อยากเมื่อนตู้เย็น เออคืออัน
คือของยายแก้วอยู่เฮียนหลังนั่นน่ะ
คือของข่อยอยู่เฮียนนั่นล่ะ
เท่าใดก่อ
ว่าเก้าพันหรือมันจักพัน
อันนี้ซื้อ
มือไปซื้อแมคโคร
อันซื้ออันนี้
โอ้ย แม่หยัง ไปซื้ออยู่แมคโคร